Hey boy. Okay. You on my level, then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와.
สวัสดีครับวันนี้พวกเราเฟี้ยวฟ้าวการดนตรีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคอนเทนต์ในวันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์เครื่องดนตรีที่สมาชิกในวงเราใช้อยู่นะครับแต่ตอนนี้ทีมงานเครื่องเสียงกำลังต่อไมค์นะครับ ไมค์กลอง เดี๋ยวรอสักครู่เราจะขึ้นไปรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักดนตรีว่าวันนี้เป็นยังไง นี่คือหัวหน้าเฟกครับ คิดว่าวันนี้ฝนตกไหมครับ
ดูจากสภาพแล้วครับผมบ่ตกบ่ตกครับจังไหนบ่ตกครับมื้อนี้
อ่าไม่ตกนะครับ
กันตกกะ <laughs> ให้รีบๆปักตะไคร้ให้ครับ
ครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามารีวิวกีตาร์แล้วกันครับ
ได้ครับ
อ่า อุปกรณ์ที่พี่เฟกใช้นะครับ เริ่มจากนี่สิ่งที่เขาถือเลยนะครับ สายสะพาย สายสะพายยี่ห้ออะไรครับ
Fender ครับ Fender ของปลอม
เอา จริงไหมเนี่ยของ
<laughs> เส้นละร้อยห้าสิบบาท
เอา
<laughs> ตามจริงก็ซื้อเหรียญมันเส้นละ
<laughs> ใช้มานานเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดร้อย โอ้นานนะครับผม ตั้งแต่เข้าเฟี้ยวฟ้าวใหม่ๆครับก้อนเฟี้ยวฟ้าว
ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยโอ
ก้อนเขาเฟี้ยวฟ้าวแม่นว่าท่าน้เคยเรียนตั้งแต่เช้าก็เชียกินยังคงกับเอื้อ
เอาอาทีนี้มาตัวเอกครับกีตาร์นะครับกีตาร์ตัวนี้ใช้มากี่ฤดูกาลแล้ว
แต่โควิดครับ ช่วงโควิด
อ๋อ
รอบที่สอง
ครับ
ผมก็เข้ามาได้ ได้มาปี ปีหนึ่งปีกว่า
ก็จะเป็นยี่ห้อ
มายา
มายานะครับ รุ่นเฟอร์สตาร์แคสเตอร์
ซุปเปอร์สตาร์เออครับ
กีตาร์ตัวนี้กี่สายครับ
<coughs> หกสายครับผม
<laughs> สายแต่ละเส้นนี่ใช้ยี่ห้ออะไรครับ
สายผสมครับ สองเส้นเทิงครับ
อ่า
เป็นของแอนดี้บอนครับ
<laughs> ทำไมได้ใช้ผสม
มันซื้อเป็นชุดว่ามีเงิน
<laughs>
ว่ามันมีสายสายเหลือสองเส้นเทิง
อ๋อครับผม
สายหาสายหกสายสี่สายสี่ลงไปฮอดสายหนึ่งเป็นกิฟสัน
อ๋อครับ
เออ เอฟเฟกครับผม
ส่วนประกอบกีตาร์
แล้วก็ยังใส่คือเก่า
เอฟเฟก ยังเป็น
พอดเอสดีห้าร้อยครับผม
เจ้าดังเจ้าเดิมพอร์ต เอช ดี ห้าร้อยนะครับ แล้วก็จะมีขาตั้งโทรศัพท์ แล้วก็ขาตั้งกีตาร์เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เพื่อความสะดวกในการดูสคริปต์เพลง แล้วก็จะมีเครื่องเป่า เครื่องเป่าฮัตตารินะครับ ครับ
โอ้โหดูครับเกือบต่ำไทยครับผมว่าคันนี้
รถรถเกือบทำกัน
ช็อตเด็ดครับ
ช็อตเด็ดอีกแล้ว
ช็อตเด็ดแล้ว
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดหมดแล้วนะครับของทางมิสิกอ่ะที่นี่อาจารย์โทนคนเมียหลายครับ
ครับผม
วันนี้อัปเดตเบสใหม่ สองพันยี่สิบสาม ใช้เบสยี่ห้ออะไรครับวันนี้
เก่าครับ ใช้ตัวเก่า มาคันมิลเลอร์
มาคัสมิลเลอร์ครับ
ดีสามตัวละสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ปีสาม
ตัวละสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ปีสาม
ตัวละ
ปีสาม
สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ซื้อต่อ สองพันห้าร้อย ครับ เดี๋ยวนี้เลย ก็จะเป็นสีขาวนะแต่ยังไม่เหลืองเหมือนของพี่เฟกเลยครับของของพี่เฟกเริ่ม
มันสุดยอดครับ
เหลืองแล้วสายเบสของยี่ห้ออะไรครับ
สายเบียดจับไม่ได้
เอา
เฟียต้นวนแล้วสายตายแล้ว
แล้วก็จะมีเครื่องเป่าการจับโทรศัพท์ จะมีประมาณนี้นะของ ฝั่งมือกีตาร์แล้วก็มือเบสนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งคีย์บอร์ดแล้วก็แซกโซโฟนนะครับทำอะไรครับเนี่ย
ทวนเพลงครับเป็นการทบทวนเพลงเป็นการทบทวนเพลงนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็เป็น
อ่าตัวบนนะครับ ตัวบนอ่า
ตัวบนเป็นคอกจาก ซี เอ็ม ซี
ขอบเสียงสี
Wow. สาระนะครับอ่าจริงคอกคอร์สสองนะครับได้มาจากอาจารย์ต้านนามนนะครับ พร้อมกับเสียงแซม sampling เรียบร้อยนะครับเสียง
อ่า นะครับ เสียงจากอาจารย์ต้านะครับ
อ่า อันนี้อาจจะไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเยอะนะครับ แต่ว่าเสียงคุณภาพ
อ่า คุณภาพแน่นอนนะครับ
แน่นอนครับ
อ่า
ตัวที่สองครับก็เป็น Yamaha Modi X หก หก ธรรมดานะครับ ไม่ใช่หกพัด เป็นตัวเดิมครับ อันนี้ก็ใช้ ชุดเสียงแซมจากอาจารย์ต้าเหมือนเดิม
ตัวนี้ได้กี่เดือนแล้วครับ ตัวนี้
ตัวนี้ใช้มาประมาณเข้าเดือนที่สามนะครับ
ตัวนี้ได้กี่ปีแล้วครับ
ซื้อตั้งแต่สมัยเรียนตอนอยู่ปีสองประมาณสี่ห้าปีครับ
โอ้
แต่ว่าใช้ทนครับใช้ทน
ไม่พบปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มียังไม่มีปัญหาครับปัญหาก็คือ
พอคอร์สสอง
อยากได้ใหม่ อยากได้ใหม่ อยากได้ใหม่
ได้ข่าวว่าจะถอย เอ็ม สาม นะครับ
อยากได้อยู่ครับ ยังไม่มีงบ
<laughs>
ขอคน ใจบุญสนับสนุน มือคีย์บอร์ดน้อยๆหน่อยนะครับ สองตัวก็ เล่น ไม่เอาเยอะหรอกครับสองตัวก็พอแล้วครับ
นะครับ ต่อไป footswitch ครับ footswitch ใช้อะไรครับ
ธรรมดาเลยครับ basic มากเลยครับ อันนี้ก็สนับสนุนจากร้านสยามวานิชไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ บอกว่าเอาตัวถูกเพื่อนก็จัดให้เลยครับ กับตัวนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้ แพงหน่อยนะครับ ก็เป็น footswitch ธรรมดาครับ พอใช้งานได้
ยาดมครับ
ยาดมขาดไม่ได้นะครับ
ยาดมตา
คุณปลีมา หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ ดมดี ดมดี ดมดัง
อ่าปีภูไทยด้วยมีปีภูไทยด้วยนะ
อันนี้เป็นปี่ภูไทย ก็ธรรมดาครับ ใช้เป็นธรรมดาปี่ E A minor ครับ ใช้เป่าเพลงที่มีปี่ครับ
อ่า หูฟังใช้ของอะไรครับเตรียมมอนิเตอร์
หูฟังเป็น in-ear ที
ซี ซี เอ นะครับ
ซี ซี เอ
สี่สิบ นะครับหูฟัง
ละเอียดดีครับ อันนี้ก็สนับสนุนอีกทีก็แนะนำครับ ใช้แก่เพลงนี่คือ sound มันละเอียดเลยครับ
กล่องคีย์บอร์ดครับ
อันนี้ได้มาจากพี่แจ็คกี้นะครับของคีย์บอร์ด อันนี้ใช้มาหลายปีแล้วครับ
อ๋อ
ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนสักทีครับ โอ้แต่ว่าทนมากครับ อันนี้ก็ใช้มากับ
ทนครับ ไม่มีแตกหักนะครับ
ตอนคีย์บอร์ด
มีแค่หนังถลอกนะครับเพราะว่าคนย้ายบ่อย
มีแค่ถลอกนิดหน่อยครับ นี่มีแค่ผ้าถลอกครับ ทนจริงครับพี่แจ็คกี้
ทั้งสองตัวเลยนะครับ
ทั้งสองตัวครับ
อ่า
ใช้มาเกือบห้าปีแล้วครับขาคีย์บอร์ดก็หาซื้อในกลุ่มทั่วไปครับ ก็อยากได้ขาใหม่อยู่นะครับ ก็รอการสนับสนุนจาก ผู้ใจบุญทุกๆท่าน <laughs> ขาเอฟขาสไปเดอร์นะครับ ที่อยากจะปล่อยต่อก็ สนับสนุนคร่าวๆก็มีแค่นี้ครับเป็นคีย์บอร์ดทั่วไปครับ
หมดแล้วนะ นี่ครับภาพรวม
ธรรมดาธรรมดา
ทีนี้มาดูอุปกรณ์เสียต่อนะครับทำอะไรครับ
นั่ง นั่งดูพระครับไม่มีอะไร
อุปกรณ์ที่พี่ต่อใช้นะครับแซกโซโฟนตัวนี้ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่รู้ครับเหมือนภาษาโรมันนี่ครับเป็นรูปมงกุฎนะครับ ไม่ทราบยี่ห้อนะครับ แต่ก็เสียงหนาดีนะครับ
สายสะพายแซกครับ
สายสะพายของ อาจารย์เดชนะครับอาจารย์เดชแซกโซโฟนนะครับเป็น handmade ครับงานหนังอิตาลีครับก็
handmade โอ้ เท่าไหร่ครับราคาพอจะบอกได้ไหม
<coughs> ราคาประมาณเก้าร้อยนี่ครับประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดครับ
อืม
ก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้ยาวนานนะครับประมาณประมาณสี่เดือนครับประมาณสี่เดือนตัวนี้ก็ดีอยู่อันเดิมก็ประมาณ
โอ้ สวยนะครับสีน้ำตาลหนังดู
สี่ห้าปีครับ แต่ก่อนมัน
เท่ดี
สีจางกว่านี้ครับอันนี้มันโดนเหงื่อโดนอะไรนะครับ
อ่าใช้งานหนักครับมีงานเกือบทุกวัน
งาน มีเมาส์ของพิโก้นะครับออกมาช่วงหนึ่ง Jazzworx อ่า Jazzworx นะครับ
แจ๊สเวิร์ก
เมาส์ Jazzworx เมาส์ของพิโก้นะครับอ่ามีจะมี แกะให้ดู เจอ เหมือนสมัยก่อนเลยนะครับย้อนยุคนะครับทรงแจ๊ส อันนี้
อ๋อ
ยางรุดละ นี่ครับสั่งจากทำอ่าโรงงานจากอ่าฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ของพิโก้แซกแมนนี่จะมีด้วยเฟดบอยนะครับรุ่นเฟดบอย
ครับผม
บายโก้แซกแมนครับ มือหนึ่งประมาณ แปดพันเก้าครับแพงกว่าแซกอีกครับ
<laughs>
แซก แซกสามพันกว่านะครับอันนี้ไมค์ครับ ใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งครับ
โอ
อ่า
้
แอคทอนครับยี่ห้อ ครับอันนี้ก็ติดเทปติดอะไรครับแอคทอนไมค์ตัวนี้ สัญญาณมาดีมากครับตัวนี้สัญญาณเต็มตลอด เปิดขึ้นนี่ ถ้ามือ mix ไม่ไม่ mute ไว้ก็ไม่ฮอนเลยครับ
ใช้ไฟไฟเลี้ยงด้วยนะครับ
ใช่ใช้ไฟเลี้ยงด้วย
แต่วันนี้จะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ ครับ ใช้ไมค์ของเครื่องเสียงนะครับโอเคครับมีประมาณนี้ครับฝั่งนี้ ทีนี้มา part ของกลองชุดนะครับ เริ่มจาก body กลองนะครับ วันนี้เอาซู Custom Fighter Series มาใช้งานนะครับ วันนี้ ซู Custom ครับรุ่น Fighter Series นะครับ ก็สเปคก็จะมีทอมแปด แปดนิ้วสิบนิ้วสิบสองนิ้ว แล้วก็สิบหกนิ้วนะครับ floor tom แล้วก็มี snare ครับ snare วันนี้เป็น ดี ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู แปด นะครับสิบสี่นิ้วลึกเจ็ดนิ้วนะครับ
มองโลโก้ไหมเนี่ย ดี ดับเบิลยู ครับ
สีฟ้า ดับเบิลยู แปด สีฟ้านะครับ ก็มีชุด rack นะครับของ ยิปต้าหรือยิบลอนต้านะครับ rack โค้งสามด้านแบบนี้นะครับ พวกฮาร์ดแวร์นะครับ ก็จะมีขา snare เป็น Stable ครับ ค hi-hat ก็ยิบลอนต้านะครับ น้องผีเสื้อนะครับ แล้วก็ขาฉาบพวกขาบูมจะเป็น Stable นะครับ ชุดฉาบนะครับ ก็จะมี hi-hat นะครับ เป็น Zildjian A Custom สิบสี่ นิ้วครับผม มี splash ใบนี้เป็น Zildjian A Splash หกนิ้วครับ อ่า crash ใบนี้เป็น Mister Drum อาร์ บี Series สิบเจ็ด นิ้วครับ crash ใบนี้เป็น อาร์ บี Series สิบแปด นิ้วครับ แล้วก็มี splash ใบนี้เป็น Arborea Dragon แปด นิ้วครับ แล้วก็ฉาบ stack ใบนี้จะเป็น Meinl เอช ซี เอส นะครับ สิบสอง นิ้วครับ stack มี China ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเป็นโอโซนครับ แล้วก็ China ใบนี้นะครับ เป็น Arborea Dragon สิบหก นิ้วครับ ฉาบร้อยนะครับ ก็จะเป็นชินเจียน A Custom Mega Bell ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ แล้วก็มีฉาบ crash ใบขวานะครับ ก็จะเป็นชินเจียน A Custom สิบแปด นิ้วครับ แล้วก็ China ใบขวาก็จะเป็น Arborea บี แปด China นะครับ สิบแปด นิ้วครับ ไม้กลองที่ใช้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็น ซู Custom รุ่น อาร์ ที Series นะครับ ขนาด ห้า บี นะครับ ที่ผมใช้ ห้า บี ชุด Rhythm Box นะครับ Boss ดี อาร์ แปดแปดศูนย์ นะครับ ใช้เล่นเสียง percussion นะครับ อันนี้จะเป็น submix แต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ submix ของ Alto เอ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอฟ เอ็กซ์ นะครับ พัดลม สิบ นิ้วครับ footswitch ของ Boss นะครับ Boss เอ เอ ห้า ยู ครับ cowbell ของ ซี เอ็ม ซี ครับ ขาจับ cowbell ของ Pearl ครับ มีตัวล็อก hi-hat ของ Pearl ตัวล็อกฉาบนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไมค์ snare เอส เอ็ม ห้าเจ็ด ครับ ไมค์ทอมจะเป็น Shure พี จี ห้าหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี จี แปดหนึ่ง ไมค์ bass drum ก็จะเป็น Beta เก้าหนึ่ง เอ ครับ เก้าอี้กลองจะเป็นอานม้าของ ซี เอ็ม ซี ครับ พรมปูกลองก็เป็นของ ซี เอ็ม ซี แล้วก็จะมีขาจับโทรศัพท์นะครับ stand โน้ต อันนี้ติดกับตัว rack เลยนะครับ ไม่ค่อยโยกเท่าไหร่ กระเป๋า snare ของ Tama ครับ อันนี้จะเป็นฝากล่อง rhythm box นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสฉาบของ เอท Box กระเดื่องนะครับ pedal ที่ใช้เป็น ดี ดับเบิลยู เก้าพันสอง นะครับ กระเดื่องคู่ ดี ดับเบิลยู เก้าพัน นี่ขาตั้งบล็อกยี่ห้อ Royal นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับกลองชุด ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ในวงที่เราใช้นะครับ